คดีพรากผู้เยาว์เอ๋มิรา พี่บอยว่านี่มันเป็นมหากาพย์ชีวิตนะคะ ภาพชื่นมื่นที่กอดกันหน้าศาลระหว่างครูไพบูลย์กับอดีตแม่ยายแม่อึ่งไม่ติดใจ แต่การที่แม่อึ่งไปยื่นเป็นโจทก์ฟ้องมันเป็นเรื่องใหญ่และเป็นคดีไม่เกี่ยวกับการที่ครูไพบูลย์จะหลุดพ้นกับคดีพรากผู้เยาว์ จริงใจเล่านะคะวันนี้พูดเรื่องครูไพบูลย์สักนิดหนึ่งมันมีดราม่าเกิดขึ้นหลายคนตามข่าวในโซเชียลอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการยอมความวันนี้พี่บอยจะเล่าลึกๆเล่าละเอียดตรงนี้นะคะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นภาพชื่นมื่นที่กอดกันหน้าศาลระหว่างครูไพบูลย์กับอดีตแม่ยายจริงๆแล้วนี่คือ อะไรพี่บอยจะเล่าแต่ทั้งหมดบอกได้เลยนะคะมันเป็นแค่การดำเนินการอย่างหนึ่งตามที่ศาลได้พิจารณาไว้ไม่เกี่ยวกับการที่ครูไพบูลย์จะหลุดพ้นกับคดีพรากผู้เยาว์ทำไมเป็นแบบนั้นพี่บอยเล่าลึกตรงนี้นะคะขอ1คอมเมนต์1กำลังใจ1 Subscribe 1 Follow ได้ไหมคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยได้ทำจริงใจเล่าแบบนี้นะคะและขอบคุณฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลสีผมคนไทยนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักสารสกัดของเขามาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ทำให้เส้นผมเราเงางามสวยสีตรงปกค่ะโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี้หลายคนอาจจะอยากเปลี่ยนสีจะสีร้อนแรงก็เลือกเลยฟาเกอร์ดูแลคุณได้หรือจะสีน้ำตาลไหนมีหลายเฉดให้เลือกก็เลือกได้เลยนะคะคุณทุกท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมฟาเกอร์นี้ได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยมีจำหน่ายแน่นอนหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะปักตะกร้าไว้กด Subscribe ปุ๊บปักตะกร้าปั๊บสั่งซื้อปุ๊บของถึงบ้านปั๊บสวยเลย ทำง่ายนะคะสีตรงปกแน่นอนนี่คือฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยอยากจะให้ทุกคนได้ลองพิสูจน์คุณภาพของน้ำยาเปลี่ยนสีผมนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่บอยมั่นใจอยากให้ทุกคนได้รู้จักค่ะขอบคุณฟาเกอร์ค่ะ มาเล่าเรื่องกันแบบง่ายๆ คืออย่างนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นหลายปีใช่ไหมคะก็ต่อสู้กันมาจนขณะนี้เนี่ยล่าสุดก็คือศาลอุทธรณ์ หนองบัวลำพูได้ตัดสินพิพากษาคดีพรากผู้เยาว์เอ๋มิราซึ่งอยู่กินกันมาเนี่ยตั้งแต่น้องอายุ16ก็คือโดนข้อหาใหญ่นะข้อหาหนักเป็นคดีอาญาแผ่นดินเรื่องของความ พรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า18ปีระหว่างครูไพบูลย์ซึ่งขณะนั้นเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนที่สอนให้กับเอ๋มิรานั่นแหละแต่คู่นี้เนี่ยเขาก็อยู่กินนะคะกันมาจนกลายเป็นประเด็นและลูกเนี่ยโตมาระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่งจะไปฟ้องร้องกันการฟ้องร้องณเวลานั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคนหลายคนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือในห้างประจักษ์ชัยซึ่งก็เป็นพยานเป็นคนที่ขึ้นศาลจนล่าสุดเนี่ยเธอเมื่อเช้านี้ภาพมันออกมานะคะก็คือผู้หญิงที่ถือกระเป๋าวิกตองเนี่ยก็คือแม่อึ่งแม่อึ่งก็คือเป็นคุณแม่ของเอ๋มิราเสื้อกุชชี่สีขาวครูไพบูลย์ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่กรณีกัน คุณแม่อึ่งเป็นคนยื่นฟ้องนะคะครูไพบูลย์เรื่องนี้เอ๋มิราไม่เกี่ยวเพราะคนเสียหายจะเป็นคุณแม่ และล่าสุดเนี่ยค่ะทนายพัฒน์ซ้ายสุดของภาพนะหล่อๆก็คุยกับทางทนายของฝั่งครูไพบูลย์ก็เจรจากันและก็เป็นภาพที่เห็นเช้าวันนี้นะคะที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูทั้งหมดเดินทางไปทำอะไร เดินทางไปดำเนินการตามที่ศาลท่านเนี่ยค่ะเคยพิจารณาศาลท่านพิจารณาอะไรศาลท่านพิจารณาในการที่ตัดสินจำคุกครูไพบูลย์8ปีและก็ขอให้ครูไพบูลย์เนี่ยจ่ายค่าชดเชยความเสียหายในประเด็นแพ่งอีก 350,000 เป็นค่าสินไหมเนาะสินไหม 350,000 ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยครูไพบูลย์นะคะได้จ่ายเงินไป 800,000 บาทให้แม่อึ่งนะซึ่งมากกว่าที่ศาลอุทธรณ์ท่านพิจารณาตัดสินพิพากษาไว้ ในขณะเดียวกันภาพที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพที่หลายคนก็เห็นแล้วก็ มันมีไมตรีมันเป็นภาพที่มีรอยยิ้มมันเป็นภาพที่น่าจะทำให้ทุกอย่างจบ แต่มันไม่จบนะคะภาพก็คือภาพสิ่งที่เห็นอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าครูไพบูลย์จะรอดคุก นี่คือหนึ่งในกระบวนการที่กระทำกันแบบที่เรียกได้ว่าชดใช้เฉพาะคดีแพ่งก็คือพูดง่ายๆว่าศาลอุทธรณ์หนองบัวลำพูท่านตัดสินพิพากษาแล้วนะคะว่าครูไพบูลย์มีความผิดจำคุก8ปีในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า18ปีและให้ชดใช้เงิน 350,000 เช้านี้ครูไพบูลย์จ่ายไป 800,000 แล้วก็ดำเนินการต่อหน้าศาลเป็นเอกสารทั้งหมดเลยนะโดยใช้คำว่าไม่ติดใจอะไรเลยแล้วก็มีเอกสารให้ศาลท่านพิจารณารับรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดคุณแม่อึ่งไม่ได้ติดใจแล้วซึ่งแม่อึ่งเป็นโจทก์ยื่นฟ้องครูไพบูลย์ให้เป็นจำเลยซึ่งเป็นอาญาแผ่นดินเนี่ยแหละค่ะคำถามก็คือ คดีก่อนนะประจักษ์ชัยเดี๋ยวเล่าคดีเนี่ยเอาเป็นว่าฟังตรงนี้นะณเวลานี้แม้ว่าจะมีการจ่ายเงินตามที่ศาลท่านเคยพิพากษาในชั้นอุทธรณ์ว่าให้จ่าย 350,000 และจ่าย 800,000 แล้วมันไม่ได้จบคดีนะ นี่คือต้องลุ้นต่อว่าการจ่าย 800,000 อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่หน้าศาลเนี่ย ศาลท่านจะดำเนินการอย่างไรเพราะตอนนี้กระบวนการซึ่งยังไม่ได้ รับการยืนยันและยังไม่ได้มีการประกาศออกมาก็คือครูไพบูลย์เนี่ย โดนตัดสินใช่ไหมอุทธรณ์ก็เลยไปยื่นขอฎีกา ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคดีจะรับฎีกาเลยขณะนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมจะต้องสอบสวนดูและให้ผู้พิพากษา มีความเห็นอย่างน้อยหนึ่งท่านต้องลงความเห็นว่าอ่ะรับให้ครูไพบูลย์เนี่ยค่ะ ฎีกาได้ จึงจะ เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลฎีกาท่าน แต่ณเวลานี้ลุ้นก่อนนะว่าอัยการและกระบวนการยุติธรรมจะรับ เข้าสู่ชั้นฎีกาไหมสู่ศาลฎีกาไหมนึกออกไหมเธอเอาง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาประกาศออกมาว่าอ๋อพิจารณาแล้วนะคะผู้พิพากษากระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องประกาศออกมาว่าไม่อนุญาตให้สู้คดีในชั้นสุดท้ายในศาลชั้นฎีกาก็แปลว่าครูไพบูลย์เดินเข้าตารางเลยนะคะ8 ปีแต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ทำไประหว่างรอก็คือเป็นกระบวนการใช้คำว่าอาจจะทำให้กระบวนการและศาลท่านเห็นว่าทั้งคู่ได้มีการเจรจายอมรับความผิดแสดงให้เห็นถึงการกระทำของตัวเองที่สำนึกผิดแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาลท่านบรรเทาทุกข์บรรเทาโทษซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่ากระบวนการบรรเทาโทษมันจะเกิดขึ้นจริงไหมเพราะเรื่องนี้มันเป็นอาญาแผ่นดินทั้งหมดมันสุดแล้วแต่ศาลแน่นอนว่าแม่อึ่งได้เงินไปแม่อึ่งไม่ติดใจแต่การที่แม่อึ่งไปยื่นเป็นโจทก์ฟ้องมันเป็นเรื่องใหญ่และเป็นคดีเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ยืนยันว่าการกอดกันหน้าศาลระหว่างลูกเขยกับแม่ยาย ไม่ได้หมายความว่าคดีจบแต่มันเป็นกระบวนการหนึ่งที่อาจจะช่วยทำให้ครูไพบูลย์ ไม่ต้องนอนคุกแต่ถ้ากระบวนการเขาบอกว่าไม่รับฎีกาครูไพบูลย์นอนคุกทันทีค่ะทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่สุด ก็คืออ้าว อันนี้ฉันเมาอยู่ดีๆทำไมมันเจรจากันมันทุเลศหรือเปล่าก็คือมันช้าไปไหมมันสายไปไหมเอาตรงๆก็คือมือขยันมาช่วยขยี้มันไม่อยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการในการคุยกันระหว่างสองฝ่ายมันจึงเจรจาโดยทั้งคู่อันนี้พี่บอยคุยทางลับโดยทั้งคู่คุยเพื่อจะให้ นึกถึงหลานชายเป็นที่ตั้งก็คือลูกครูไพบูลย์ที่เกิดกับเอ๋มิรานั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอาลูกเป็นที่ตั้ง ทุกอย่างมันจะเป็นแบบนึง แต่ถ้าเอาอีโก้เอาเงินเอากระแสมาเป็นที่ตั้งมันจะออกมาเป็นเกมอีกเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ทั้งคู่นั่นก็คือแม่อึ่งนะแม่ยายกับลูกอดีตลูกเขยก็คือครูไพบูลย์เนี่ยเขาเจรจากันโดยนึกถึงผลประโยชน์ของหลานของลูกเป็นสำคัญในขณะเดียวกันเอ๋มิราเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันแต่เอ๋เนี่ยโพสต์ช้ากว่าคนที่โพสต์ก่อนคือใครคือประจักษ์ชัยไหทองคำคนนี้เนี่ยเป็นในห้างเป็นค่ายเพลงที่เอ๋มิราเคยเป็นศิลปินในสังกัดคือในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยโพสต์นะบอกว่าอย่างน้อยๆเอ๋มิรากับแม่ควรปรึกษาบอกอะไรผมด้วยจะทำอะไรอย่างน้อยผมก็เคยช่วยเหลือปกป้องคุณขึ้นศาลเพราะคุณ7 ครั้งเกือบติดคุกเสียเงินโดนปรับไปเกือบ2 ล้านบอกเป็นอย่างผมให้อภัยกลืนเลือดและน้ำตายอมกินอาหารหมาเองก็คือตอนนั้นน่ะ เข้าข้างเอช่วยเอให้สัมภาษณ์ต่างๆจนเป็นคู่กรณีกับครูไพบูลย์นึกออกไหมคะก็เป็นข่าวอันนี้พี่บอยไม่เล่าละเอียดแล้วกันก็เอาเป็นว่าก็ในห้างประจักษ์ชัยก็คงจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช่วยแต่สุดท้ายเห็นไหมเขากลายเป็นว่าเขามาจูบปากรักกันทีนี้เนี่ยพอโพสต์ของ ประจักษ์ชัยออกมา เอ๋มิราเขาก็โพสต์เหมือนกันเอ๋มิราเนี่ยเขาโพสต์บอกว่าเรื่องคดีพรากผู้เยาว์มันเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ที่เห็นแม่หนูไปศาลก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพอะเนาะแกไปรับเงินค่าเสียหายในส่วนของศาลบอกก็คืออย่างที่บอกเนาะศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษาให้ครูไพบูลย์จ่าย 350,000 เรื่องคดียังคงดำเนินไปค่ะหนูขอขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่เบิร์ตป่าเทพมากนะคะที่ผ่านมาคอยช่วยเหลือหนูหนูรักและเคารพทุกคนเสมอไม่มีวันลืมค่ะก็คืออย่างที่บอกแหละพอในห้างประจักษ์ชัยฟาดแบบนี้เนี่ยเอ๋มิราก็คงจะต้องออกมาบอกหน่อยนะว่าขอบคุณพระคุณที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกอะเนาะทุกอย่างวันนี้จุดมุ่งเป้าไปที่หลานไปที่ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็ไก่เกลี่ยกันแต่ว่าไก่เกลี่ยเฉพาะเรื่องราวชีวิตนะคะดูทุกอย่างมันจะดู happy ending อ่ะก็มีทนายสองฝ่ายเนาะทนายเมียหลวงก็คือทนายพัฒน์เนี่ยเขาก็คงจะไปเจรจาเขาก็เก่งอยู่ก็เจรจาฝั่ง ยืนฝั่งเอ๋มิรานะฝั่งคุณแม่ก็ไปช่วยคดีหลายคดีเนาะว่าคดี มิรากับคู่กรณีเรื่องผลประโยชน์เงินทองนะกับแม่อึ่งก็คือแม่ยายก็เคลียร์กันหลายคดีพี่บอยว่านี่มันเป็นมหากาพย์ชีวิตนะคะแต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยอย่างที่พี่บอยเคยเล่าจำไว้นะ จะจิ้มใครดูก่อนอายุ18หรือยังไม่งั้นเจอคดียาวแบบนี้เป็นจุดสลบเลยนะเขาหงายการ์ด พรากผู้เยาว์มาเมื่อไหร่ติดคุกเมื่อนั้นในขณะเดียวกัน เกมชีวิตแบบนี้มันก็เป็นเกมชีวิตที่สาหัสกันเหมือนกันเนาะต่อสู้กันมานะคะการค้าความเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกมชีวิตของครูไพบูลย์นักแต่งเพลงชื่อดัง จะเดินทางไปสู่เส้นทางไหนระหว่าง ศาลท่าน รับฎีกา จะออกภาพแบบหนึ่งชีวิตจะไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่รับฎีกา เดินเข้าคุก8ปีชีวิตครูไพบูลย์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะพี่บอยว่าวันนี้เริ่มเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลง ถ้าภาพที่เราเห็นในวันนี้ตอนเช้าเนี่ยยืนเนี่ยกอดกันหน้าศาลเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่กระบวนการศาลชั้นต้นหรือก่อนจะยื่นอุทธรณ์เนี่ยพี่บอยว่าเกมมันก็จะพลิกไปก่อนหน้านี้และเร็วกว่านี้ ทั้งหมดทั้งมวล นี่คือชีวิตจริงๆไม่น่าเชื่อนะคะชีวิตที่มันแบบ เราติดตามมาตลอดเนาะนี่เป็นอาจจะเป็นเรื่องในมุ้งของคนลูกทุ่งแต่พี่บอยบอกได้เลยนะคะเวลาดูข่าวบันเทิงอะชีวิตคนอื่น บางทีมันก็เป็นตัวอย่างเป็นบทเรียนสอนชีวิตเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือจริงใจเล่าที่ไม่อยากจะสรุปอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าฟังทั้งหมดคงจะรู้ว่าพี่บอยกำลังจะเล่าเรื่องและ เตือนสติทุกคนว่าอย่างไร นี่คือจริงใจเล่าวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะและขอบคุณฟาเกอร์ที่สนับสนุนรายการจริงใจเล่านะคะฟาเกอร์เป็นผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมคุณภาพนะคะสกัดจากสารธรรมชาติทั้งหมดเลยทำออกมาแล้วสีตรงปกนะโดยเฉพาะสีน้ำตาลเนี่ยจะสวยหลายเฉดเลยนะคะทำแล้วไม่แสบจมูก ไม่ระคายเคืองหนังศีรษะค่ะอันนี้พี่บอยทำแล้วถึงกล้าพูดว่ามันไม่เหม็นกลิ่นจะหอมนะคะและทำเสร็จเนี่ยสีผมของคุณเนี่ยจะเงางามสุขภาพดี เส้นผมเนี่ยจะไม่ถูกทำร้ายไม่ถูกทำลายนะคะฟาเกอร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ร้านทำผมทั่วไทยเลือกใช้นะคะคุณซื้อง่ายๆในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายความสวยความงามในอำเภอในจังหวัดของคุณมีแน่นอนนี่คือผลิตภัณฑ์ดังนะและ ใครไม่อยากออกจากบ้านสั่งซื้อได้เลยค่ะออนไลน์นะคะกดตะกร้าไว้ปักตะกร้าไว้กดสั่งซื้อไว้ได้เลยสแกนได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไปที่ไลน์ของฟาเกอร์ประเทศไทยก็ได้ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักและอยากให้ลองใช้ถ้าไม่ดีไม่กล้าบอกต่อค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยมั่นใจค่ะฟาเกอร์ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจฟังขอบคุณนะคะที่จะ1คอมเมนต์แล้วกด Subscribe ให้พี่บอย จริงใจเล่าสวัสดีค่ะ